สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ พฤษภ กันย์ มังกร จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทย ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าต้องการให้อาจารย์สื่อจิตดูดวงส่วนตัวให้ก็ค่อยนัดเข้ามา คลิปนี้เป็นดวงความรักในหัวข้อที่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่เหนือความคาดหมาย ในช่วงสามเดือนนี้ก็จะมีสิงหากันยาตุลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจุดเปลี่ยนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอดูกันก่อนนะ อาจารย์ว่าตัวคุณเองอะค่ะ พยายามที่จะ อยู่ในเซฟโซน พยายามที่จะปกป้องตัวเอง หรือบางคนบางท่านเนี่ยพอใจกับการที่เป็นอิสระ เป็นคนโสด เป็นคนม่าย คุณต้องการหลุดพ้นอ่ะ คุณไม่ต้องการพันธะ เพราะที่ผ่านมาพันธะที่คุณมีอ่ะ หรือที่คุณไปเกี่ยวข้องอ่ะ มันไม่ชัดเจน ไม่จริงใจ นะคะ ตัวคุณเองพยายามที่จะอยู่ในเซฟโซน ปกป้องตัวเอง อยู่กับลูกหลานบริวารที่คุณรักหรือบางทีถ้าคุณมีคนที่อยู่ในใจในอดีตหรือในปัจจุบันก็ตาม คุณก็มากที่สุด คุณก็แค่แอบส่องแอบมอง หรือถ้ามีใครที่คุณชื่นชอบชื่นชม คุณก็จะมองด้วยความชื่นชมอยู่ไกลๆ คุณพอใจกับทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ คุณมีความรู้สึกว่าการที่คุณอยู่กับตัวเอง อยู่กับงานที่คุณรัก อยู่กับสิ่งที่คุณรัก คุณมีความสุขที่สุดแล้ว ชาวธาตุดินพอใจค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าการที่คุณพอใจและมีความสุขกับตัวเอง นั่นถือว่าคุณเป็นอัจฉริยะด้านหนึ่ง เพราะคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ที่มากกว่านั้น นะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญมันมี เพราะอะไร เพราะคุณรักษากายใจคุณเป็นอย่างดี และเดี๋ยวจะมีคน เข้ามาเปลี่ยน หรือจุดเปลี่ยนอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนของคุณโดยตรงก็ได้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเขาหรือเธอคนนี้ก็ได้นะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าออร่าคุณดีสว่าง สว่างวาบเลยค่ะ เป็นเดอะซันเลย นะคะ ช่วงนี้ สาม เดือนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะสนใจความรักหรือไม่ก็ตาม คุณมีเสน่ห์ คุณดูดี คุณดูไบรท์ ดูสว่าง ใครๆก็อยากเข้าหา ใครๆก็ชื่นชม ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แม้คุณจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูดหรือแสดงออกสักเท่าไหร่ก็ตาม มีโอกาสที่จะเป็น คนเก่ง คนฉลาด คนมีชื่อเสียง คนที่เกิดวันพุธได้ คนที่เป็นชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษได้ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เด่นที่เมษ หรือคนที่เกิดวันพุธ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยนะคะ แอบส่องแอบมองคุณในสื่อออนไลน์อยู่ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่นได้หมด นักเรียนนอกสายอินเตอร์ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับองค์การ เอ่อ สถาบันที่เป็นองค์กรต่างประเทศ ร่วมทุนมหาชนต่างๆได้หมด หรือเป็นนักเรียนนอกที่ไปเรียนเมืองนอกนานก็ได้ เป็นคนไทยนี่แหละแต่ไปเรียนเมืองนอก คุณจะได้เจอเนื้อคู่ และคนคนนี้มั่นคงจริงจังกับคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณ ที่ผ่านมาคุณเป็นคนทำความดีหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงในความรัก แต่คุณโดนเพิกเฉย คนเหล่านั้นไม่ได้เห็นคุณค่าคุณ แต่คนคนนี้นะคะ เห็นคุณค่าคุณ แล้วอยากจะทนุถนอมรักษาคุณไว้ จุดเปลี่ยนสำคัญตรงนี้คืออะไร ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนในอดีตที่คุณเคยเจอ คนคนนี้เปิดเผย ชัดเจน กล้าพูด กล้าทำ ให้เกียรติ เคารพ แล้วเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต เชื่อในความเป็นโซเมทหรือเนื้อคู่ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนที่ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ไม่ชัดเจน ไม่มั่นคง สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยเป็น เคยดี คุณไม่ได้สิ่งที่คุณเป็น แต่ครั้งเนี้ย คุณจะได้คนแบบคุณ ดีเสมอคุณ ส่งเสริมคุณนะคะ อาชีพคนคนนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลงทุน การออมเงิน การเงิน การธนาคาร การต่างประเทศต่างๆได้หมดนะคะ หรือเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ ข้าราชการตำแหน่งสูง หรืออาชีพที่มีในเรื่องของเกียรติยศจรรยาบรรณจริยธรรม หรือแม้กระทั่งธุรกิจออนไลน์ หรือไม่คนคนนี้อาจจะเรียนจบ เอกหนึ่งสาขาหนึ่งคณะหนึ่ง แต่ทำงานอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะคะ อาจจะเป็นพวก ไอ ที หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การธนาคาร การตลาด หรือธุรกิจเจ้าของกิจการร้านกาแฟร้านอาหาร โรงแรมที่พักก็ได้นะคะ อาจารย์ขอดูการ take action หน่อย เข้ามานะคะ การทักทายการพูดคุยเป็นการสร้างโอกาส คนคนนี้สร้างโอกาส สร้างโอกาสด้วยการที่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง การเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องให้พบให้เจอ หรือในเรื่องของงานมงคลเข้ามาเกี่ยวข้องให้ได้พบได้เจอ ยกตัวอย่างเช่น ไปงานแต่งงานเพื่อน ไปงานขึ้นบ้านใหม่ ไปทำบุญ ไปทานอาหาร ไปประชุม ไปท่องเที่ยว ไปข้างนอก แล้วได้เจอ แต่มีเรื่องของระเบียบแบบแผนอยู่ในนั้น ไม่ใช่ไปเรื่อยเปื่อยแล้วเจอ ไม่ใช่ค่ะ มันมีกำหนดการให้ไป มันมี agenda ให้ไป คุณจะต้องไปตรงนี้ตรงนี้ พอไปปุ๊บ อ้าว ได้เจอ ได้รู้จัก หรือบางทีครอบครัว ญาติเพื่อน ลูกค้า เจ้านาย คนรู้จัก แนะนำคนคนนี้ให้คุณได้รู้จัก คุณมีโอกาสสมหวัง แล้วรู้เรื่องราวของเขาในช่วงเดือนกันยาไปจนถึงตุลา เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่นำพาให้ได้เห็นกันแวบๆ หรือได้รู้จักบ้างแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนรักครอบครัว อาจจะเคยแต่งงานมาก่อนก็เป็นได้ อาจจะเป็นโสด เป็นม่าย เป็น single mom single dad มีลูกติด หรือถ้าเป็นคนโสด ก็เป็นคนโสดที่เคยเลิกลาหย่าร้างผิดหวังมา อาจจะอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่ง เป็นคนเนื้อหอม เป็นคนเจ้าเสน่ห์ แต่ไม่ใช่คนเจ้าชู้ มีคนชอบคนสนใจ แต่คนที่เขารู้สึกจูนได้คือคุณ คนคนนี้อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ จริงๆตัวเขาเองต้องการความรักที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์ คำว่าสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าร่ำรวย หรือมีชื่อเสียงตำแหน่งสูง แต่คือความรักที่รักกันจริงๆ มีพ่อแม่ลูก อ่ะ น้องหมา น้องแมวอะไรก็ว่ากันไป เลี้ยงดูหลานก็ว่ากันไปนะคะ คนคนนี้ตั้งใจเป็นครอบครัว ถ้า take action อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเป็นทางการธุรกิจการงาน การมีแบบแผนเข้ามาพูดคุยนะคะ คนคนนี้มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ใครก็บังคับเขาไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นครอบครัว ถ้าครอบครัวเขาไปสรรหาคู่มาให้ บงการ คาดหวัง เอาสังคมมากดดัน ทำอะไรเขาไม่ได้ค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่เหนือปัญหาดราม่า toxic ต่างๆ เขาเป็นตัวของตัวเองค่ะ ถ้าเขาจะเลือกคู่ ถ้าเขาจะรักใครสักคน มันไม่ได้สำคัญว่าคุณผ่านอะไรมา มันสำคัญที่ว่าเขามองว่าคุณใช่ เขาก็จะเลือก นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เหนือความคาดหมาย คุณอาจจะไม่คิดว่าจะเจอคนจริงได้ขนาดนี้ รักคุณได้ขนาดนี้ กล้าหาญได้ขนาดนี้ มันมีอยู่จริงค่ะ ในช่วงสามเดือนนี้ อยู่ที่ว่าคุณไปไหนมาไหนหรือเปล่า ถ้าคุณเดินทาง ถ้าคุณไปโน่นมานี่ ไม่ปิดหูปิดตา ไม่ปิดใจ เนื้อคู่ของคุณเหมือนเหยี่ยวตัวนี้ค่ะ จะบินมาเกาะที่แขนของคุณ แม้รักอิสระ แม้เป็นนักต่อสู้ แต่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ ขอดูความเกื้อหนุนหน่อย สิ่งที่ผ่านมาที่พูดมาเนี่ยก็ถือว่าสำคัญเกินที่จะคาดคิดแล้ว เป็นคนเป็นฟีลคุณพ่อคุณแม่ว่าที่คุณพ่อคุณแม่รัก บริสุทธิ์ใจมั่นคง ไร้ขีดจำกัด ไร้เงื่อนไข โอบอ้อมอารีใจดีมีเมตตา รู้จักยอม ถึงแม้จะเป็นคนเก่งคนแกร่ง แต่กับครอบครัวกับคนรักกับลูกกับสามีกับภรรยาเขายอมให้ค่ะ ไม่ผิดก็ง้อ เอาอกเอาใจ เพื่อรักษาน้ำใจเพื่อรักษาครอบครัวหรือความรักไว้ เป็นคนยุติธรรมค่ะ ทำอะไรต้องอิงความถูกต้องชัดเจนโปร่งใส ตรงไปตรงมา ไม่เอาเปรียบไม่บิดเบือนไม่ปิดบัง มีโอกาสจดทะเบียนสมรสหรือทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทุกอย่างจะเป็นลายลักษณ์อักษรและถูกต้องถูกใจถูกกฎหมายถูกวิธีการ ถูกระเบียบแบบแผนทุกอย่าง คอยปกป้องคุ้มครองในยามที่มีภัยหรือมีใครนะคะมารังแก มีความเป็นผู้นำสูง แต่ในขณะเดียวกันถ้าอยู่ด้วยกันก็จะมีความอ่อนน้อมกุ๊กกิ๊กโรแมนติกน่ารัก คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ได้ ราศีตุลลัคนาราศีตุลได้ ทุกอย่างจะตอบโจทย์คุณมาก อะไรที่คุณคิดว่าไม่เคยเจอคนดีๆ คนจริงคุณจะได้เจอค่ะ มีโอกาสสมหวังนะคะ ในช่วงเดือนตุลาที่ชัดเจนโดดเด่นที่สุด ทุกอย่างจะ balance หรือมันแล้วแต่คุณทั้งคู่จะประคองด้วยนะคะมีโอกาสเป็นรักต่างวัยหรือมีความแตกต่างกัน แต่ความเป็นเนื้อคู่นะคะ มันทำพาให้จูนบวกกับตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่มั่นคง คุณย่อมมองออกค่ะ คุณมองออกว่าใครดีไม่ดี เพราะที่ผ่านมาคุณเจอประเภทที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีไม่เสมอ เอาอย่างนี้ละกัน ศีลบกพร่องบ้าง ไม่จริงจังจริงใจบ้าง บางคนก็ไปเจอในลักษณะของอินฟลูเอนเซอร์ หรือเออไม่เชิงว่าอินฟลูเอนเซอร์หมายถึงเจอคนที่รักอิสระเกินไป แล้วไร้ขีดจำกัดเกินขอบเขต ไม่เคารพกันหรือเช็คเรตติ้งตลอดเวลา มันทำให้คุณเหนื่อยนะคะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่เลย คุณจะได้คนที่ดีที่เก่งที่แกร่ง แล้วก็อยู่กับร่องกับรอย ทีนี้อาจารย์ขอดูคำเตือนเนาะ ข้อพึงระวังในช่วงสามเดือนที่ทำความรู้จักกันนะคะ บางอย่างเราไม่ได้รู้ทั้งหมดถูกไหมคะ อาจารย์ว่าอย่าคาดหวัง หรืออย่าเครียดหรืออย่ากังวลจนเกินไป อะไรที่มากเกินไป มันมักเป็นพิษ ความเครียดความกังวล ความกลัวนะคะ ที่มันที่มันเคยเจอแล้วมันไม่ดี แล้วก็เอาอดีตมาเป็นบรรทัดฐาน อดีตคืออดีต ปัจจุบันคือปัจจุบันค่ะ ให้คุณนะ go with the flow ใจเย็นๆ ไปตามครรลอง เหมือนสายน้ำค่ะ ไหลไปเรื่อยๆนะคะ และเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดี สะดวกคุยก็คุย ว่างคุยก็คุย นัดเจอก็ไป ถ้ารู้สึกสบายใจ แต่อาจารย์เชื่อว่าครั้งนี้มันจะสบายใจ มันจะไม่หนักไม่แบก ไม่ทุกข์ทรมานเหมือนที่ผ่านมา หรือบางคนบางท่านเนี่ยยังมีความกังวล มีความกลัว กลัวโดนหลอก กลัวเป็นเหมือนที่ผ่านมา เดี๋ยวหัวใจของคุณจะรู้เองว่าคนคนนี้ จะทำให้คุณไว้วางใจได้ ระวังในเรื่องของประสบการณ์เก่าๆ สื่อออนไลน์หรือสิ่งที่คุณเสพ ยกตัวอย่างเช่นเห็นข่าว เห็นคนข้างๆเป็น เห็นคนในที่ทำงานเป็นนอกใจกัน เลิกลาหย่าร้างอะไรก็ตามที่มัน toxic ดราม่า มันไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณรับรู้อย่างเข้าใจแล้วก็ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องไปอิน นะคะ ไม่ต้องตัดสิน แต่ protect ตัวเองได้ ปกป้องตัวเองได้ ไม่ประมาทได้ ระมัดระวังได้ แล้วก็ค่อยๆเปิดใจ ค่อยๆดู ค่อยๆเป็นไปนะคะ อีกประการหนึ่ง ถ้ามัน worst case มากๆ แย่มากๆ ให้ดูให้ดีว่าคนคนนี้โสดจริงไหม ไม่จริงไหม ไร้พันธะจริงไหม หรือเขาแสวงหาผลประโยชน์อะไรจากเรา คือบางทีมันก็หลอนเหมือนกันเนาะ อดีตเจอแต่คนหวังผลประโยชน์นะคะ เจอคนหลอกลวงเยอะ มันจะทำให้เรารู้สึก ตาพร่ามัว เห็นภาพเดิม ซ้ำเดิมว่าคนคนนี้จะต้องมาหลอก อาจจะด้วยคนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนมั่นใจ เป็นคนกล้าหาญ คุณอาจจะกลัวตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้ระวังในจุดนี้ ระวังความคิด หรือมารที่มันอยู่ในใจที่มันจะคอยทดสอบ คุณนะคะ นะคะ แต่ถ้าไม่ดีจริงปล่อยผ่าน แต่ถ้าดูแล้วปกติดี ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ดูสิเขามีอะไรจะบอกคุณ คุณคือ The Sun ค่ะ ก็คุณก็เป็น The Sun เห็นไหมเนี่ย The Sun และ The Sun คุณคือแสงสว่าง เขามองออกว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนอยู่ในศีลในธรรม หรือเป็นคนมั่นคง เป็นคนที่เชื่อถือได้ คุณมีดีพร้อมทุกอย่าง เขาอยากจะมั่นคงกับคุณ ลงหลักปักฐาน อยู่ด้วยกันกันไปจนแก่จนเฒ่า คือหมายความว่า สาม เดือนนี้อาจจะได้รู้ได้เจอได้ทำความรู้จัก แล้วหลังจากนั้นก็ประคับประคองไป สิ่งที่เขาอยากบอกคือเขาเป็นคนต้องการจุดที่มั่นคง ไม่ได้อยากคุยไปเลือกไปแล้วก็โละทิ้งไปแล้วก็หาใหม่ ไม่ใช่แบบนั้น เป็นคนมั่นคงและอยากส่งเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย หรือช่วยกันเกื้อหนุนกัน เขาผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะ ผ่านคนที่ไม่ดีคนที่เอาเปรียบหรือมาสร้างปัญหาให้กับเขานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณจะยังไม่เปิดใจ เขาเข้าใจ ถ้าหากว่าคุณยังยังไม่ให้โอกาส หรือมีการแบบ มีกำแพงอะนะคะ ตั้งการ์ดน่ะ เขาเข้าใจ เขาจะพิสูจน์ความมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายไม่ไปไหนให้คุณเห็น จนกว่าคุณจะปลดล็อกหัวใจตัวเอง จนกว่าหัวใจที่อยู่ในลิ้นชักนั้นน่ะจะไขออกมานะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่าสามเดือนนี้ ความเป็นไปได้ ความน่าจะเป็น ที่คนคนนี้พยายามพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ค่อยเป็นค่อยไป แต่เปิดเผยชัดเจนไม่หมกเม็ดไม่ปิดบัง คุยก็ว่าคุยนะคะ จีบก็ว่าจีบ บริสุทธิ์ใจจริงใจชัดเจนนะคะ ถ้าอยู่ทางไกลก็จะสม่ำเสมอติดต่อมาหา ไม่ไม่ไม่เว้นแบบไม่หายเงียบนะคะ ถึงจะช้าแต่ชัวร์ ตัวเขาเองถึงจะมีภารกิจเยอะ หรือมีคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาทดสอบ มาจีบมาชอบ เพราะเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์หรือเป็นคนที่เก่งที่แกร่งเนาะ ใครๆก็อยากที่จะครอบครอง แต่เขาเลือกที่จะเปิดใจกับคุณคนเดียว เห็นไหมคะ เปิดหีบ อันนี้ถ้วยก็วางไว้ ถ้วยแต่ละถ้วยที่เข้ามาของเขาเนี่ยก็มีแต่เด็ดๆทั้งนั้น มันไม่ได้สำคัญว่าเด็ดไม่เด็ดเนาะ มันสำคัญว่าเขาเห็นคุณค่าคุณ และเขาก็ทนุถนอมคุณ ท้ายที่สุดคนคนนี้จะพยายามพัฒนาจากมิตรจากเพื่อน จากคนรู้จัก เป็นแฟน อาจจะเป็นแฟน เป็นคู่หุ้นส่วน คู่หู คู่ใจ คู่บัดดี้ ต้องการแต่งงานเป็นแฟนค่ะ มีโอกาสมีลูกติดนะ อาจารย์พูดเลยไม่รู้ฝั่งเขาฝั่งคุณหรือทั้งสองฝั่ง มีโอกาสมีเรื่องเด็กๆเข้ามา แต่เป็นอุปสรรคไหมไม่ ลูกก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสุขให้กับคุณทั้งคู่ หรือเด็กๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสองฝ่าย หรือถ้าไม่มีก็หวังจะมีลูกด้วยกันนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเกิดวันเสาร์ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูคุณดีกว่า ดวงคุณดีโอกาสคุณดีนะคะ จุดเปลี่ยนของคุณคือการที่คุณเปลี่ยนตัวเอง ให้หลุดพ้นจากคนที่ไม่ดีไม่ใช่ แล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองให้ประสบความสำเร็จ คุณเองก็จะอยู่ใน safe zone ของตัวเอง คุณจะอยู่นิ่งๆ คุณจะไม่ขยับอะไร เพราะคุณคิดว่ามันปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การที่คนคนนี้เข้ามามันทำให้คุณสงสัยแล้วอยากส่องอยากรู้ มันมีแสงบางอย่างอะค่ะ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ไม่เหมือนใคร คนคนนี้พิเศษ สามารถดึงดูดหัวใจคุณให้ค่อยๆแง้มเปิดออกมาได้ ไพ่บอกว่าลองเปิดใจเริ่มต้น คืออาจารย์ว่าน่าจะพบเจอกันจากเรื่องของงาน หรืออะไรก็ตามที่เป็นในเรื่อง คือบางทีเรื่องงานไม่ได้หมายความว่าทำงานที่เดียวกันนะคะ บางทีตึกนี้ตึกนั้น เวลาเดินไปมาก็เจอกัน อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ได้เริ่มต้นค่ะ บทจะเริ่มเริ่มเร็ว การงานนำมาสู่จุดเปลี่ยนในเรื่องของหัวใจ เชื่อเถอะค่ะว่าจุดเปลี่ยนอันนี้ที่เหนือความคาดหมายสำหรับคุณก็คือ มาทำแต่งานแต่ได้ความรักมาด้วย ได้คนที่มารักคุณและมาเกื้อกูลคุณด้วย มันเหนือความคาดหมายมาก บางทีคุณไปประชุมคุณไปติดต่อลูกค้า คุณไปโน่นมานี่ คุณไปด้วยภารกิจที่คุณเร่งรีบ หรือไปแบบไม่ได้หวังอะไรว่าจะไปเจอเนื้อคู่หรอก เบื้องบนส่งมาค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยน แล้วพอคุณทั้งคู่มาเจอกัน เป็นดวงที่เกื้อหนุนกัน เกิดความมั่นคง ส่งเสริมให้เกิดความโชคดี ความสำเร็จ ผลักดันบารมีของกันและกันให้สูงขึ้นนะคะ ดูซิคุณจะเป็นยังไงกับคนคนนี้ ถ้าในสามเดือนนี้นะคะ ส่องแล้วดูแล้วนะคะ พิจารณาแล้ว ตัวคุณเองอ่ะ ไม่ได้รีบ ค่อยเป็นค่อยไป คุณต้องการความสบายใจ สามเดือนไม่พอสำหรับคุณค่ะ สิงหากันยาตุลาไม่พอ ถ้าแง้มใจสำหรับบางคนบางท่านธันวาเลย อันนี้อาจารย์ดูสามเดือนแต่เห็นแบบนี้ก็ว่าแบบนี้ คุณจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและเหมาะสม คุณอาจจะมีคุยบ้าง แต่คุณไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะมากมาย คุณจะคุยด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติ และคุณก็จะยั้งยั้งตัวเองไว้ คุณจะไม่ทุ่มเทสุดกำลังสุดใจ มันแปลกนะคะ คนเราในอดีตที่ผ่านมาเวลาที่เราเจอคนที่ไม่ค่อยดี เราก็รักเขาเหลือเกิน เชื่อเขาเหลือเกิน แต่แล้วเราก็ได้รับความบาดเจ็บมาจากคนเหล่านั้น เพราะเราทุ่มเท ถูกไหมคะ พอมาปัจจุบันเราเจอคนดี เรากลับสงสัย แต่ไม่เป็นไรค่ะ คนเราสงสัยได้ ในท้ายที่สุดค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อเนิ่นนาน อธิษฐานไว้นะคะ กรวดน้ำทำบุญ หรือคุณไปทำบุญอะไรของคุณมา อธิษฐานอะไรมา กับมหาเทพ มหาเทวี ที่เป็นผู้หญิงก็ได้ หรือองค์ไหนก็ได้ สายยานไหนก็ได้ที่เป็นสายขาว คุณกำลังสำเร็จ ความหวังกำลังเกิด แม้ไม่หวัง มันเหนือ เหนือความคาดหมาย คือเหนือกว่าเยอะมาก ฟังดูเหมือนจะดีเวอร์ ไม่ได้ดีเวอร์หรอกค่ะ อันนี้คือปกติ คนดีๆที่เป็นกันเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ปกติ มั่นคงจริงจังจริงใจเปิดเผยที่ผ่านมาคุณเจอคนไม่ปกติค่ะ ที่เขาไม่ดี คนดีคือคนปกติค่ะ มันไม่ได้เวอร์เกินไป คนดีคือคนปกติค่ะ นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันเบื้องบน อยากจะอวยพรอยากจะบอกอะไรคุณกับจุดเปลี่ยนนี้ คุณสามารถอธิษฐานจิตสื่อสารกับจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้ ท่านคอยคุ้มครองป้องกันภัย ดลจิตดลใจให้คุณพบแสงสว่าง นำพาคนดีมาให้คุณ ขจัดปัดเป่าคนที่ไม่ดีออกไปจากคุณ บางทีคุณจะสงสัยว่า เอ้า ทำไมคนนี้คบใครก็ไม่ดี แล้วเราก็ต้องรู้ความจริง และเขาก็ต้องแบบมีอันสิ้นสุดนั่นแหละค่ะ เบื้องบนคัดสรรให้คุณ คุณอาจจะเจ็บปวดใจ แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องจบ เพราะไม่งั้นเราอาจจะเจ็บปวดนานกว่านั้น ประสบการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะได้สอนคุณ ให้คุณได้รู้จักรักตัวเอง แล้วก็คัดสรรคนเข้ามาในชีวิต มันไม่ใช่แค่ความรักหรอกค่ะ ลูกน้องนะคะหรือคนรอบตัว เพื่อนเพื่อนร่วมงาน นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมองออก คุณจะไม่เก็บคนที่ toxic ไว้ในชีวิต หรือถ้ามันจำเป็นต้องดิวคุณก็จะไม่ไป ไปสนิทสนมมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนคนนี้เข้ามาเนี่ย คุณทั้งคู่จะได้เรียนรู้ เรียนรู้อะไรที่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีอะที่มันส่งเสริมที่มันสร้างสรรค์นะคะคนคนนี้เป็นคนเก่งคนฉลาดด้วยและเป็นคนดีด้วยเนี่ยค่ะ รอหรือเปล่าไม่ทราบแต่มันคุ้มค่าค่ะ ต่อให้รอไม่รอการได้พบได้เจอได้เห็นคุณจะเห็นคุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอคุณเห็นไหมคะคุณเห็นตัวเองอยู่ข้างล่างคล้ายกันค่ะคนเป็นเนื้อคู่เขาบางคนเขาก็จะมีหน้าตาบุคลิกภาพมีความชอบมีความเชื่อ มีความคิดดีๆที่คล้ายคลึงกัน คุณกำลังจะได้พบได้เจออย่างแท้จริงทีนี้ว่าท่านใดนะคะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสายญาณตามความเชื่อครูบาอาจารย์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะสายพุทธสายพระสงฆ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถอธิษฐานจิตในทางที่ถูกที่ควรได้ไม่ว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานการได้พบเจอผู้คนที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีนะคะคุณจะได้พบได้เจอคนที่ดีงามเหมาะสมและคู่ควร ความรักความดีงามไม่ใช่แค่ในเรื่องของกิเลสความรัก ฉัน ฉันแฟนฉันคู่รักอย่างเดียว คนรักที่ดีเป็นได้ทั้งเพื่อนครู พี่น้องที่ปรึกษาเป็นได้หมดนะคะ อ่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาจะมีเลขสิบห้า เลขสี่และเลขสามสิบห้านะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้ถ้าฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าของท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะสนับสนุนอาจารย์เป็นกำลังใจก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นั่นแหละค่ะก็จะขอบคุณมากๆส่วนการดูดวงส่วนตัวท่านใดต้องการให้อาจารย์สื่อจิต เป็นการส่วนตัวเป็นละเอียดนะคะสะดวกพร้อมค่อยนัดมาอาจารย์รับไม่เยอะในแต่ละวันนะคะ อาจารย์ก็ดูให้วันต่อวันทั้งหมดเวลาก็เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะก็ขออวยพรละกันนะคะขอให้ทุกท่านสมหวัง ในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานดีอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจน้ำตาวินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกันทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ